สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับครัวชุดนันนะคะนานๆจะได้ลงลิปทีค่ะวันนี้นะคะพามากินตำแตงใส่หมูยอจ้านี่นะคะน่ากินมากๆเลยมีส้มตำแตงนะคะแล้วก็จะมีหมูยอย่างนะคะเราค่อยเอามาหั่นนะคะน่ากินไหมคะทุกคนมากินด้วยกันนะคะเดี๋ยวชิมกันค่ะ

嗯，嗯，做的不好看。